ท่านผู้ชมครับหลังจากมีประกาศของกระทรวงมหาดไทยให้แรงงานสามสัญชาติเดินทางกลับบ้านได้ในช่วงของสงกรานต์ปีนี้นะครับตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปถึงสิบห้าพฤษภาคมบรรยากาศที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีก็มีชาวกัมพูชาทยอยเดินทางกลับบ้านเป็นจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงกลางคืนเรียกว่าคึกคักตลอดทั้งวันนะฮะ ที่ห้องประชุมจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับท่านนายอำเภอโป่งน้ำร้อนนายประพิษยานปัญญาครับพร้อมด้วยดรรัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดจันทบุรี พันตำรวจโทฤชุพัฒน์หลาวทองสารวัตรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีและหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่นะครับร่วมกันประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันหลังจากที่ทางกระทรวงมหาดไทยนั้นมีประกาศประกาศให้แรงงานสามสัญชาติก็คือกัมพูชาลาวและเมียนมาสามารถเดินทางกลับประเทศได้ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมในการเข้าออกราชอาณาจักรตั้งแต่หนึ่งเมษายนถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับรวมถึงผู้ติดตามที่เป็นบุตรของแรงงานด้วยซึ่งมีอายุไม่เกินสิบแปดปีนะฮะ ขณะที่ทางด้านของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมก็พบว่ามีชาวกัมพูชาทยอยเดินทางมาที่ด่านตรวจเพื่อประทับตราออกนอกราชอาณาจักรตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะเอาเฉพาะครึ่งวันแรกเนี่ยก็เป็นพันแล้วครับอย่างน้อยๆพันสองพันคนนะฮะแล้วก็ทางตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าจะสามารถส่งแรงงานข้ามชาติกลับบ้านได้สำเร็จเสร็จสิ้นแต่ละวันได้ทั้งหมดนะจะไม่ให้มีตกค้างเพราะว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยทำได้สูงสุดต่อวันก็ประมาณสัก แปดพัน คนด้วยการบริหารจัดการที่ดีของหลายๆภาคส่วนนะครับ ช่วงเช้าของวันเดินทางกลับวันแรกนะฮะเมื่อวานนี้แรงงานกัมพูชามีจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบรายนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบรายที่มาแสดงตัวว่าเป็นบุคคลหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็จัดการนะครับจับกุมผลักดันกลับประเทศไปส่วนทางด้านของท่านนายอำเภอยังบอกอีกนะครับว่าการเดินทางกลับของแรงงานสามสัญชาติที่เป็นไปตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยที่มุ่งส่งเสริมประเพณีและความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศรวมทั้งการคำนึงถึงเรื่องของการมีสิทธิมนุษยชนนะครับหากแรงงานที่หลบหนีเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายเนี่ยมีความประสงค์อยากจะเข้ามาทำงานให้ถูกต้องก็ต้องเข้ามาได้นะมีกฎหมายรองรับท่านเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงแรงงานเรียกว่ามีหลายสวัสดิการที่รอท่านอยู่ถ้าท่านเข้ามาอย่างถูกต้องเนี่ยเรื่องการดูแลสุขภาพเรื่องอะไรต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างจันทบุรีเนี่ยก็มีความต้องการแรงงานภาคการเกษตรค่อนข้างมากนะฮะ
ทางอำเภอโป่งน้ำร้อนเองนะครับเรามีด่านถาวรอยู่สองด่านก็คือด่านบ้านแหลมกับด่านบ้านผักกาดนะครับก็คาดว่าพี่น้องนะครับชาวกัมพูชานะครับก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับไปเที่ยวเทศกาลสงกรานต์นะครับเป็นจำนวนมากผู้ที่อาจจะเดินทางกลับนะครับก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับในส่วนของผู้ที่นะครับเข้าเมืองโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับตรงนั้นทางตม.เองนะครับก็มีความพร้อมนะครับในการที่จะอำนวยความสะดวกนะครับให้ได้รับความสะดวกอย่างเต็มที่นะครับในส่วนของผู้ที่ลักลอบนะครับเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ เมื่อทางเจ้าหน้าที่จับจับได้บริเวณหน้าด่านแล้วนะครับหลังจากนั้นทางตม.เองนะครับก็จะได้ทำทะเบียนประวัติไว้นะครับเสร็จแล้วก็จะได้ทำการผลักดันนะครับออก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 นอกประเทศต่อไปครับ